อันนี้มีคนเก็บไว้ให้แล้ว ห้ามก็บ่ฟังว่าเฮาสิมาเก็บเอง
<laughs>
มาเด้ มาเด้ เด้ หมู่นั่น หมู่นั่น หมู่นั่น
จะเก็บไหมคะ จะเก็บไหม
เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
เอ้า จะถ่ายรูป
จะเก็บเลย ไม่ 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 เราจะถ่ายคลิปวิดีโอ
โอ้
มีแต่ไข่เอาปอแอแปะ อันนี้ อุ้ย เอาอยู่บ่ อันนี้บ่ เอาไว้ทำมื้ออื่นบ่ เอาไว้ทำมื้ออื่นซะ
เอาอันนึง
เดี๋ยวมื้ออื่นวันเสาร์คนมาสิบ่มี คนสิบ่เห็น
ไม่ต้องห่วงหรอก
นี่หลายเติบแล้วมื้อนี้ หม้อหนึ่งละ
โอ้ แสดงว่าถังบังไว้ด้วยนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น นี่ ทางนี้ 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 บัดนี้ โอ้ย
ระวังเหยียบนะบัดนี้
นี่ นี่ ทางนี้
โอ้โห
เก็บ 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 เดี๋ยวไปตัดตีนอยู่วัด อยู่นี่บ่ไหว ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งยุง เหงื่อย้อยสะๆ แล้ว
ไม่ ไม่ ตัดไม่เอาหมดไง มันจะเป็นเชื้อต่อไปค่ะ จากโคนมันนี่
อันนั้นหันเคลียร์หลุดเด้อหัน เคลียร์ดินเคลียร์ไปหลุด ไป ไปหมู่นั่น หมู่นั่น หมู่นั่น พี่ทางนี้เคลียร์ไว้หันเทิงฮอยเหยียบ
สองดอกกลางร่มแล้ว
เอาอยู่บ่
เอาเลยค่ะ แต่เราไม่เอาโคนมัน
ดอกบาน
บานสังสะคือร่วงแล้ว
เฮ็ดอยู่ค่ะ
โอ้ นี่ค่ะบ่นะ
นี่ โอ้ เขาเคลียร์ไว้นี่
เณรน้อย เณรน้อย
นี่ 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 สุดยอด
เอาเก็บแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้
เก็บเลย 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 อุ้ย สะออนเนี่ยเนาะ
เจ้าของคลิปนะมาเก็บซะหน่อย มา มา
นี่เด้ เก็บนำกันนี่เด้
เขย่าเขย่ามันก็ล้มแล้ว
ตั้งกล้องไว้ก็ได้ นี่ไง แล้วเราก็เก็บ
มา มา มา
เก็บ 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 เก็บ
มันจะมีความสุขตอนเก็บนี่แหละ
ตาย ตาย ตาย
ยุง ยุง
หนาม หนาม
เปล่า เปล่า นี่ โอ้ย นี่ใต้ต้นนี่มันออกดี ต้น นี่ล้ม ล้มเลย
โอ้สะออนสะออน
อ่อนซ้อนสาร
สะออนสะออนพุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ
เมื่อจางมาล่ำอ้อมอยู่เนาะ
ลำแล้วรอบหนึ่ง ใครเหยียบแปะแปดเลยนี่
เจ้าของนี่แหละ
มันดอกน้อยยังไม่เห็น
บอกมัน
ว่าปีแรกมันดอกใหญ่เลย
อันนั่น
ปีแรกจะดอกใหญ่มากเออมันเสียหน่อยลงหน่อยลงตามเสื้อมัน แล้วออกไม่นี่
เสื้อหดหายบ่
บ่ มันก็จังไงล่ะคือคนนี่แหละ ลูกหลายก็สิน้อยลงน้อยลง
แม่นอยู่บ่
ปีได้ว่าทั้งเครื่องอยู่ไหม
นี่ดอกนี้คือบ่
อาค่ะเรียบร้อย
เคลียร์ไว้เคลียร์ทำไว้
หลังคนเขี่ยและแปนเลยเด้ บ่ได้ว่าปิดว่าอย่างนี้ประมุมค่ะแม่น
โอ้ย มันก็แห้งแล้วเนาะ
มันกับบ่ชื้นแหละเนาะ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้อุ้ยสามดอก
แป๊บหนึ่ง
สามดอกสามดอกขอเก็บ
อ่ะขึ้นเลยค่ะเอาเลย เล็บดำเบิดเลยเนาะ
ล่างเอา
<laughs> ดำบอกว่าได้เข้าไปในเล็บ
หลายดอก นี่เด้นี่เด้
โอ้
เขาให้เหยียบจนแปลก
ว้ายไผก็เหยียบแล้วบ่เห็นนะตื่นเต้นเนาะ
อุ้ยเห็นเด้
อือฮึ
เคลียร์อีกแล้ว มุนอีกแล้ว
เห็นใครบักง่ายอยู่ข้างใจ
บ่โอ้ คือบอกขู่มาเธอ บักไงดึงจนมุ่นเลย
จางๆเห็นไข่บักใหญ่เลย
มันเป็นมุน
ไปงงเลย
ไป ย่างต่อ
กระหมามันเตะนี่นะ เหยียบ
เห็นไหม
มาจ้าเร็วถ่ายดอกใหญ่แล้วเร็วให้คุณยายมุมถ่ายมาพรีเซนเตอร์มา
มามามาน้องจางๆมาเก็บหน่อยดอกนี้นะโอ้ยดอกเบิ่มเลย
เร็ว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  คุณเด็กบานแล้ว
นั่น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  อ่ะเก็บเร็วๆดอกนี้มาเก็บจางๆมาเก็บ
<laughs>
โอ้ยจางๆไม่เก็บ
ทำหน้าทำตา
มันไม่ต้องเอาอันนั้นจิ้มก็ได้แค่เอียงซ้ายเอียงขวาน่ะ
ไม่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 เราต้องตัดโคนมัน ไว้กับดินด้วย
มันจะได้เป็นเชื้อต่อไป
มันจะได้เป็นเชื้อต่อไปค่ะ
ปีหน้าเขาสิได้มาเก็บอีก ไป
สองสามไข่โอ้ย
ไข่ไข่ป้า ขอถ่ายรูปเนี่ยขอถ่ายรูปหน่อยไข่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 
อันนั้นอยู่ บอกแกดอกเนาะประมุมเนาะ
นี่เหยียบเหยียบเหยียบ
ไข่ค่ะ
ไม่เหยียบนี่มีเยอะเลยนะนี่ กำลังขึ้นเลยประมุมดูประมุมดูค่ะ เอาของเปิ้ลนั่นแหละ
มันเดี๋ยววันเกิดไผ่นะเนี่ยไหว
นี่นี่นี่แมนเบิดเลย
ค่ะใช่หมดเลย
มันเดี๋ยววันเกิดไผ่
ปาดพะนะ
บ่มี
นะ
นี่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 
บ่มี
ไข่ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย
ค่ะมีแต่ไข่ อันนี้ไปให้ปู่ปั่นเชื้อ
กำลังเป็นไข่ ตอนเป็นไข่เราจะยังไม่เก็บนะคะ เราจะรอให้มันขึ้นโผล่ขึ้นนิดนึงก่อนแล้วค่อยเก็บ
แล้วเราก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไข่เนี่ยอาจจะเสี่ยง อาจจะมีความเสี่ยงว่า อาจจะไม่ใช่
มันเป็นเห็ดละโงกหรือเห็ดละงาก
ใช่ค่ะอาจจะไม่ใช่เห็ดละโงกก็ได้
โอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
นะคะ
อยู่ใกล้
เอาที่มันชัวร์ๆดีกว่าแน่นอนดีกว่า
อยู่ใกล้ๆกันเด้นี่
ค่ะอยู่ใกล้ๆกัน ขึ้นมาเยอะเลยปีนี้
ไป ไปต่อ ไปต่อ
หมดซะหน่อย
เอ้า ไกด์น้อย เดินออกก่อนแล้ว
อายุค่ะ
ไหน
ใหญ่เลยค่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ค่ะ
เปิด เปิด
อยากเก็บอ่ะ
มีแต่ดอกใหญ่
จางไปเอาคุมาเร็ว
ๆ อุ้ย อันนี้ไปใส่มา ไปใส่นี่
อาจารย์
ไปใส่แล้ว <laughs> เหลือตั้งแต่นั้น นี่ อุ้ย ดอกใหญ่ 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 ป้า นี่ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย ไข่ อดไม่ไหว ขอถ่ายรูป เก็บ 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 เก็บ
จาง จาง ไปเอาคุเร็ว จางเอ้ย
โอ้ย บ่มีมีด ได้แต่ทางเทิงกะยาเท่าเนาะ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
ได้แต่ทางเทิงเฮาก็เสียดายไปนิดนึง เฮาอาจจะแบบบ่จิ้มทั้งหมดนะ เนี่ย
อันแหละ
เหมือนที่ทำเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็อาจจะ
นี่เฮาเก็บได้แค่นี้
ค่ะ พวกดินพวกหยังก็อาจจะแบบนี่เด้ จะเป็นเชื้อต่อไป เราอาจจะไม่เอาขึ้นหมด ก็จะปาดโคนแบบนี้ ให้เหลือเป็นเชื้อ อย่างน้อยๆ เราก็ไม่ต้องเพาะเชื้อใหม่
อุ้ย ไข่นี่
หน่วยใหญ่จัง
ปาด ปาด ปาด
ไม่เท่าไหร่
มา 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ไปค่ะ
มันก็บอกเด้อ เป็นกองไว้
เก็บแล้วบ่
ยัง ยัง
เหลือใจเด้
ยัง ยัง ยัง
ดอกเบ้อเริ่มเลย เก็บ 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 เก็บ
เก็บนะคะ เก็บแล้วค่ะ
เกือบเหยียบ
นะคะ เดี๋ยวเฮาสิเหลือไว้แบบนี้ค่ะ
มาล้ำมาเหลือ ดอกนี่นะ
บอกจางเอาคุมานี่ได้อ้วน
ปาด ไข่อยู่ข้างถนน
ใช่ค่ะ วันก่อนเกิดอยู่ ด้านข้างเดิน
อุ้ย นี่ เห็นบ่คะ มีแต่ไข่เห็ดระโงก เก็บไว้ เก็บไว้ ให้มันใหญ่จักหน่อยจังมาเอา ย่างต่อค่ะ อันเด้ดอกนั่นเด้ เห็นบ่ อันนี้
ดูสองดอกค่ะ
สองดอก สองดอก เก็บเลยค่ะ
ด้านนี้เริ่มจะมีขึ้นมาข้างบน
ปีกายนี่บ่มีแม่นบ่ทางนี้
ค่ะ ปีกายมัน
ปีกายนี่ยังบ่เห็นเนาะ
มันก็สิว่าไปมันก็แล้งไงคะ
ปีนี้เริ่มออก ปีหน้าแฮ่งสิออกหลาย
ถ้าฝนมาแบบนี้ก็ดีค่ะ มันมีความชื้นเยอะ ใช่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ทางไหน
นั่นๆ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ บัดนี้
เดี๋ยวใส่
พุ่นๆ น่ะ ป๊าด เหยียบ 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 เหยียบ
เหยียบ เกือบเหยียบ
เหยียบคักๆ เลยนี่ ไข่ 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 ป๊าด กล้องก็บ่เห็นดอกเด้อ ข้าแต่ตื่นเต้น คนถ่ายก็ได้ ไข่ นี่ เคลียร์ไปเคลียร์มา เพิ่นเคลียร์มากองไว้แล้วค่ะนี่ ป๊าด เคลียร์ออกถ่ายรูป เคลียร์ออกถ่ายรูป เก็บแล้ว โอ้ย พี่ มีแต่ไข่เห็ดระโงกคักๆ เลยนี่ เดี๋ยวไป ย้ายหม่องค่ะ ย้ายหม่อง ย้ายหม่องซะก่อน อุ้ย เจออีกแล้วค่ะ อยู่ข้างกุฏิเลย หืม
ถ่ายด้านนี้แล้วขึ้นไปด้านโน้น ตรงมาด้านนี้
เก็บเห็ดระโงกกับน้องจางๆ น้องจางๆ มาเก็บไหม
ไม่ค่ะ
นี่ค่ะ อู้ สองสามดอกอยู่นี่ พี่ นี่ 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 ทางนี้ก็มี นี่ เราไม่เอาไอ้จิ้มไอ้นั่นมาด้วยเห็นเนาะ เก็บ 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 เก็บหนึ่ง
เดี๋ยวคุใหญ่มากไป
เก็บสอง เก็บสาม
เดี๋ยวมือไปจิ้ม
ดอกงามๆ นี่ถังที่สองก็สิเต็มแล้ว เก็บอีก นี่ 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 น้องจาง
ๆ ดอกใหญ่
นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย ไม่เก็บยายมุมเก็บได้นี่ อุ้ย ดอกงามคัก
ค่ะ โอ้ย เหงื่อไหลไข่ย้อย ตื่นเต้นมากด้วย
ไม่ต้องไปหาไก่
เขากำลัง
หาอยู่ข้างกุฏิ อุ้ย
เขากำลังจะไอ้
นี่ นั่น นี่ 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 กำลังขึ้น เก็บเลย เก็บ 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 ขึ้นเป็นกอเลยหม่องนี้
น่ารัก
บ่แม่นเป็นกลุ่มเด้ เป็นกอ
น่ารักไหมล่ะ
ถังที่สองกำลังจะเต็ม
ไก่เขี่ยซื่อๆ เด้นี่
เตรียมถังที่สามไว้ด้วย
หลายอยู่ บ้านพิมพ์ก็หลาย
ไป เก็บเห็ดกับน้องจางๆ ไปต่อ ไปต่อ
เก็บอยู่ตรงนั้นเลย
อุ้ยทางนี้บานเต็มหมดแล้ว
มันบานเลย
บานทิ้งหมดแล้วทางนี้ไม่มีคนมาดูสักที
ไม่ใช่บานทิ้งหมด ยังกลมอยู่
บ่ต้องเก็บ
นี่ค่ะ
กลมอยู่
บานถิ่มหมดแล้ว
เอาที่กลมก็กลม
ก็ทิ้งไว้ทำเชื้อต่อ อันที่บานแล้ว
เอา ที่มันกลม
นี่ดอกตรงนี้ โอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้สามดอก นี่ไง
ที่แรกอาจารย์ก็อัน ปล่อยให้มันบานนะที่แหละหมอสั้นก็ เอามา ขยี้ให้มันเป็นเชื้อ อันนี้เราก็บ่ต้องเก็บดอกเนาะค่ะเนาะ
อุ้ยแต่สะอ่อนแท้
ค่ะ
ดอกบอนดอกบางง่ายอยู่ตรงนั้นนะ
มัน เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้โห
ป้าดมันบานพี่
ปาดดอกบางใหญ่เนาะ
พี่นะ มันบานเบิดเลยค่ะเอาไว้ทิ้งไว้เป็นเชื้อค่ะ
ได้เหยียบเหยียบ
มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งนี่โอ้ยนี่เด้ดอกนึงดอกนึง ดอกนี้ยังบ่บานเก็บค่ะเก็บ
ไหว
นี่
ก็ต้องเก็บดอกบานดอกกลมนี่แหละ
หาต่อหาต่อ พี่ดอกบานอยู่ทางนี้ป๊าด พี่น้อง
นี่ไหม
คือหลายเท่านี้ แต่ดอกงามๆบานถิ่มเบิดแล้ว จุ่มนี่ จุ่มนี่
ไม่เป็นไรจะได้ไม่
จุ่มนี่เอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
จะได้ ค่ะค่ะ
โอ้ยยายมุมเหยียบเหยียบ
เรียบร้อย
ค่ะ
เก็บได้
มันสั้นเลย
ถ้าแม่นไปปลูกป่ากะนี่แหละเนาะผลพวงผลประโยชน์
ปีกายนี้ยังมาปลูกอยู่นี่อยู่
ค่ะ
ปลูกต้นยางจะปลูกต้นใดบุ
เอาอยู่บ่อันนี้
โอ้ย
บ่เอาดอก
จางเอาคุมาให้ปู่ไปปั่นเชื้อก็ได้เก็บเอาเร็ว เก็บเอา หักออก
เก็บเอาไปปั่นเป็นเชื้อ
เอาแค่ดอกบานมันก็ได้นี่ทางเทิงมัน เก็บเนี่ยบอกเก็บเนี่ยละให้เฮาก็ได้
มีอีกบ่มีอีกบ่
น่าจะไม่มีละ จากเพิ่นบอกแค่นี้แหละ ไป เดี๋ยวสาย
เออเจ็บ
เดี๋ยวจะล้าง
ไอ้คือต้องเป็นสื่อป้อยกายต้อง
โอ้
เฮ้ยเบิ่งเหือยายมุมแน่นี่
โอ้ เราไม่ต้องไปออกกำลังกายมาก ไปย่างเร็วๆ
เร็วเร็วพอถึง ฝ่าทหารเนาะ